ศรัทธาเมืองสองแคว ร่ายรำสะกดใจ ชูศิลป์ถิ่นพื้นบ้าน ประกาศก้องกังวานไกล
เราจะไปอัปเดตความคืบหน้าของโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 9 พี่ฮายไปมาด้วย
ใช่แล้วครับ ไปมาแล้วครับ
กับโครงการคิดใสไทยแลนด์สัญจรทั่วทุกภาคของประเทศค่ะ
ใช่ครับ
หลายๆคนนะคะ สังเกตไหมคะว่าคนใกล้ตัวหรือว่าเพื่อนๆเรานะคะบางคนอายุเลข
ครับ
4 ขึ้นไปนะคะ บางคนก็บอกว่าทำอะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลยขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นก็เหนื่อยแล้ว
อ๋อ
แต่บางคนฟิตค่ะ
ไม่ฟิตไม่ฟิต ฮะ
ยังวิ่งกันไหวอยู่
อย่าว่าแต่อย่างงี้อย่างนี้60 70นะคะถ้าฟิตคือฟิตจริงๆร่างกายทำยังไง
ใช่ค่ะ
ครับ
ดีล่ะคะจะได้ฟิตแบบนั้น
แต่การที่บอกว่าฟิตหรือไม่ฟิตยังหนุ่มยังสาวกันอยู่ไหมเนี่ยวัดกันที่ VO2 max นั่นเอง
อา
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ 360
360 องศา
360 องศา
องศานิว
นิวโช
นิวโชว์
โชว์
ว์
โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญครับทุกโชว์จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณไปแบบนี้เล
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะกรอบเงิน
ย ครับ สุดปังพลังฮอต
พลังฮอตกรอบทองสุดปังพลังฮอตเย้
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต เย
เรียก้ว่าลุ้นกันแบบนี้เป็นประจำสนุกสนานกันนะคะกับซ่าแซบโชว์แล้ววัน
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
นี้โชว์ของเรามาจากจังหวัด
พิษณุโลก
พิษณุโลก
มีความพิเศษมากๆเพราะว่าจังหวัดพิษณุโลกมีพระพุทธชินราชเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองและก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอีกด้วยนะคะ
ครับ ครับ ว้าว
ซึ่งวันนี้จะยกทัพของดีเขาเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลกเมืองสองแควมาที่สตูดิโอของเรา
เช่นนะครับกล้วยตากดนตรีมังคละหรือว่าผ้าลายดอกปีบที่สำคัญครับนี่เลย
นี่
ไก่ชนนั่นเอง
โอ้โห
ค่ะ
เยอะขนาดนี้จะออกมาเป็นงานนาฏศิลป์อย่างไรโหต้องติดตามนะค
ค่ะ
ใช่แล้ว
ะ
ค่ะแน่นอนว่าคนมาเยอะขนาดนี้คนตัดสินของเราจะว่ายังไงนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีอาจารย์
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
กอล์ฟค่
ค่
อาจารย์ก๊อฟครับ
ะ
ะ
สวัสดีครับ ของดีเยอะแยะมากมายจะมาอยู่ในโชว์นี้ไม่ต้องเดินทางไปพิษณุโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฏศิลป์การร้อยเรียงประวัติศาสตร์ และของดีเมืองพิษณุโลก ทุกอย่างจะนำมาร้อยเรียงเป็นโชว์นี้ อยากเห็นจังเลยว่าจะร้อยเรียงออกมายอดเยี่ยมขนาดไหน พร้อมตัดสินแล้วล่ะครับ
อ่าฮะ
งั้นไม่รอช้าครับ
พร้อมตัดสินแล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเราได้อย่างไรในวันนี้กับโชว์ชุดนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ ไปชมโชว์ที่มีชื่อว่า นาฏกรรมพิษณุภัค อัตลักษณ์เมืองสองแควในช่วง
310
360 องศา
310 องศา
องศา
ซ่าแซ่บโชว์
ซ่าแซ่บโชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
พิษณุโลกเมืองงามนามสองแคว สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพแลสวัย องค์พระพุทธชินราชงามวิไล กษัตริย์ไทยพระนเรศวรชวนลือนาม พระราชวังจันทร์แดนดินถิ่นประวัติศาสตร์ สมบัติชาติทรงคุณค่าแห่งสยาม แหล่งท่องเที่ยวถ้ำน้ำตกอันงดงาม ประเพณีวัฒนธรรมปักธงชัย การแข่งเรืออีกอาหารหวานกล้วยตาก เหลืองหางขาวชื่อประจักษ์สายพันธุ์ไก่ เสียงดนตรีมังคละน่าชื่นใจ อัตลักษณ์คงอยู่ในพิษณุโลกงาม เมืองพิษณุโลก หลากล้วนอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกันแลอนุรักษ์และสืบสาน ด้วยเสียงดนตรีอันกึกก้องกังวาน คือดนตรีพื้นบ้านมังคละ ให้คงอยู่ คู่กับเมืองพิษณุโลกไป อีกนานเท่านานเทอญ
ว้าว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 แม้เป็นโชว์ที่มีมนต์เสน่ห์หลายอารมณ์มาก ๆ เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สุดยอดจริง ๆ เลยค่ะ 360 องศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องเกรซ
ใช่แล้วครับ
น้องปิ่น น้องไอ น้องกวาง น้องปลื้ม น้องเนย น้องฟลุก น้องยู่ น้องกราฟ น้องตูน น้องฟีโน่ น้องเบส และน้องแชมป์จากโรงเรียนพรหมพิรามวิทยาจังหวัดพิษณุโลก สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ะ
ับ
โอ้โห
ของดีเยอะจริง ๆ และที่ถูกใจมาก
ใช่ครับ
ๆ เลยเมื่อกี้เลยนะคะเอาขออีกนิดนึงข้างหน้าสิคะ
โอ้โห น้องไก่ น้องไก่
ไก่ช
ใช่
น
น้องไก่น่ารัก
แต่ว่าไก่ชนมีชื่อเรียกด้วยใช่ไหมคะน้องเนยน้องเนยจะเป็นตัวแทนเพื่อนๆตอบนะ
เป็นไก่เหลืองหางขาวค่ะเป็น
ครับ
อาหันหน่อย
ไก่ของพระนเรศวรค่ะ
โชว์ชนให้ดูอีกสักรอบได้ไหมฮะอ้าวเลยโอ้โหเหมือนเราได้เชียร์จริงๆนะครับ
อ้าว ด้วย โอ้โห
นี่ไงไก่
โอ้โห
นี่
เหลืองหางขาวไก่เหลืองหาง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อึ๊บ
ขาว
โอ้โห
นี่
ขอบคุณมากค่ะน่ารักมากเลย
โอเคขอบคุณคร
ไก่เหัลืองหางขาวใช่ไหมคะ
บ ใช่ครับ และ
นี่ว่านำของดีมาเยอะมากๆ อาจารย์ก๊อฟตื่นเต้นรอตัดสินแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ แน่นอนครับอาจารย์ก๊อฟครับขอคำคมวัดทองเลยครับ
เชิญค่ะ
ขอให้คำคมวักทองนะครับว่าศรัทธาเมืองสองแคว ร่ายรำสะกดใจ ชูศิลป์ถิ่นพื้นบ้านประกาศก้องกังวานไกล
เย้
เดี๋ยวอาจารย์จะยังคงอยู่กับเราแล้วรอขยายคำคมวรรคทองวิเคราะห์ตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยตามให้กำลังใจน้องๆต่อช่วงหน้าช่วงกลั่นข้อมูลค่ะ
กับช่วงหน้าครับ360องศาทอล์กโช
ทอล์กโชว์
เย้
ว์
ช่วง 360 องศา ทอล์คโชว์
เย
ว้าว
้ กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์คโชว์ค่ะ เราอยู่กับชุดการแสดงที่มีชื่อว่านาฏกรรมพิษณุภัค อัตลักษณ์เมืองสองแควจากโรงเรียนพรหมพิรามวิทยาจังหวัดพิษณุโลกนะคะนำทีมโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านผอ.หัตถยานุกอง และรองผอ.ลันนาปลั่งศรีรัตน์รวมถึงคุณครูกุสาวดีคงจำเนียน แล้วก็มีน้องเนยเป็นตัวแทนเพื่อนๆนั่งอยู่ตรงนี้นะคะสวัสดีท่านผอ.และคุณครูค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงกลั่นข้อมูลนะคะซึ่งการแสดงชุดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเมืองพิษณุโลก
กลั่นข้อมูลครับ
ซึ่งเป็นจังหวัดที่เป็นเมืองแห่งพระพุทธศาสนา และมีเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วย
ครับ
ดังนั้นวันนี้เราจะมาเปิดพื้นที่กลั่นข้อมูลกว่าจะมาเป็นโชว์ชุดนี้ได้ เกิดจากแรงบันดาลใจอะไรคะ
ครับแต่ก่อนจะกลั่นข้อมูลครับพี่ปอเห็นบอกว่ามีคลิปจากน้องๆทางโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อวันนี้มีมาด้วยเหรอคะอ๋อมีกองเชียร์อยู่หน้าจอเหรอคะตอนนี้ว้าวน้องๆที่โรงเรียนพรหมพิรามวิทยาส่งกำลังใจมาให้โอ้โห
อา ครับครับ เขา อืม10 องศา นิวโชว์ว้าว
สู้ๆด้วยโอ้โห
เย้
สู้ๆเย่นะคะ
น่ารักกันทุกคนเลยนะครับเอาล่ะ
ทักทายน้องๆทุกคนเลยนะคะคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะคะโอ้โหกองเชียร์เพียบเลยนี่แทบจะเป็นออกอากาศสดอยู่แล้วนะคะโอ้สุดยอดเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ น่ารักสุดๆครับแล้วโชว์ก็ดีขนาดนี้อยากรู้เลยครับว่าการแสดงชุดนี้ครับสื่อสารความเป็นตัวตนของจังหวัดพิษณุโลกในมุมมองใดบ้างครับที่เป็นพิเศษสุดๆเลยฮะ
ค่ะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะเราถ่ายทอดผ่านคำขวัญจังหวัดพิษณุโลกนะคะซึ่งก็ได้แก่พระพุทธชินราชงามเลิศ
ครับ
ถิ่นกำเนิดพระนเรศวรสองฝั่งน่านล้วนเรือนแพหวานฉ่ำแท้กล้วยตากถ้ำและน้ำตกหลากตะการตาเราจะเห็นได้ว่าเรามีฉากที่เรามีการนำดอกบัวนะคะมาถวายแด่องค์พระพุทธชินราชเรามีไก่ชนนะคะที่ชนะศึก
ครับ อือฮึ
ในประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระนเรศวรนะคะซึ่ง คนทั่วไปเนี่ยจะมีความเชื่อกันว่าหากเรานำไก่ชนเนี่ยไปถวายองค์พระนเรศวรเราก็จะประสบความสำเร็จ
ครับ
อ๋อ
เหมือนที่พระองค์ท่านชนะศึกมานะคะรวมไปถึงค่ะ
ค่ะก็เป็นความสำคัญของชุดการแสดงแล้วก็เป็นเสน่ห์ของท่ารำรวมถึงจังหวะต่างๆด้วยน้องมาตีกลองเป็นจังหวะมังคละนะคะเรื่องของดนตรีก็สำคัญเหมือน
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
กันอยากให้คุณครูได้เล่าเรื่องของดนตรีที่โชว์ในการแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ
ครับมีความแตกต่างยังไงบ้างครับ
และดนตรีใช่ไหมคะจริงๆแล้วการแสดงชุดนี้ค่ะที่เราคิดหรือสร้างสรรค์ขึ้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราอยากโชว์อัตลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะเป็นการแสดงชุดเดียวที่โชว์แล้วให้ได้ทุกรูปแบบแล้วก็ทุกอัตลักษณ์ของจังหวัดเราก็เลยมาร้อยเรียงกันว่าเราควรจะโชว์อะไรบ้างอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อืม
ค่ะแล้วก็มีน้องๆมีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมคะเชิญน้องเนยเป็นตัวแทนเพื่อนๆเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะที่ได้มาออกรายการนี้นะคะ ก็ไม่คิดว่าจะได้ออกรายการนี้เหมือนกันค่ะ แล้วเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ
ครับ
ก็มีส่วนร่วมในการแสดงนี้เหมือนกันค่ะ และก็สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ไปเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกของเราค่ะขอบคุณค่
อื
ค่ะวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ะ
ม
มารายการ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ภูมิใจมากแค่ไหนกับโชว์ของเราวันนี้ค่ะ
ภูมิ ภูมิใจที่สุดเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้มาค่ะ
สุดยอดครับแหมแล้วการแสดงชุดนี้ครับสะท้อนถึงความเป็นซอฟต์พาวเวอร์
อ่าฮะ
สู่ผู้ชมเนี่ยต่างชาติแล้วให้เห็นถึงความสัมผัสความเป็นเมืองพิษณุโลกอย่างไรครับ
เชิญท่านผอ.ค่ะ
การแสดงชุดนี้นะคะก็จะเป็นการผสมผสานกัน
ครับ ครับ
ระหว่างซอฟต์พาวเวอร์ของศาสนา ประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม แล้วก็วิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ
ของจังหวัดของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่วงทำนองดนตรีมังคละ เป็นท่ารำเป็นเรื่องราวความสวยงามขององค์พระพุทธชินราช
ครับ
พระคู่บ้านคู่เมืองนะคะ
ครับ
ซึ่งเราชาวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ หรือประชาชนชาวไทยของพวกเราทุกคนเนี่ยได้มาเยี่ยมชมนะคะ ความงดงามความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้มาเยี่ยมชมซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
โอ้โหแล้วความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงคุณค่ามากๆก็คือน้องๆเยาวชนของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ครับพี่ปอครับผมยังติดใจเรื่องดนตรีมังคละครับเพราะว่าเห็นบอกว่ามีการผสมผสานกับเครื่องดนตรีสากลด้วยใช่ไหมครับคุณครูครับ
ค่ะ อ๋อแปลว่าอะไรเหรอคะ
ค่ะก็คือว่าในการแสดงชุดนี้ค่ะเราใช้ทั้งเครื่องดนตรีไทยนะคะแล้วก็ดนตรีสากลรวมทั้งดนตรีพื้นบ้านมังคละ
ครับ อ
ออกมาเป็น
ค่ะ
า
มังคละเลยนะคะนั่นคือการกลั่นข้อมูลของเราค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ได้เวลาที่อาจารย์ก๊อฟจะต้องวิเคราะห์และตัดสินแล้วโดยน้องไฮจะต้องทวนคำคมว่าทองอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ
ครับ ศรัทธาเมืองสองแควไร่รำสะกดใจชูศิลป์ถิ่นพื้นบ้านประกาศก้องกังวานไกลอาจารย์ก๊อฟครับวิเคราะห์และตัดสินได้เลยครับ
เชิญค่ะ
สิ่งที่เราจะเห็นนะครับในโชว์ชุดนี้เป็นการนำเอาของดีเมืองสองแควทุกอย่างตลอดจนภูมิปัญญาของชาวสองแควพิษณุโลกและนำเอาเรื่องของนาฏศิลป์เข้ามาร้อยเรียงในโชว์ได้อย่างดีนะครับ สิ่งสำคัญมากๆก็คือการนำเอา ดนตรีมังคละเข้ามาอยู่ในโชว์ ดนตรีมังคละนั้นเป็นดนตรีชั้นสูง สำหรับอาณาจักรสุโขทัยครับซึ่งอยู่ในบริเวณของจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลก และสิ่งที่สำคัญมากๆคือดนตรีนี้ใช้สำหรับการบูชาพุทธศาสนา การนำเอาดนตรีเข้ามาเป็นแกนสำคัญนั้นถือว่าเป็นการทำโชว์ที่ เป็นความแปลกใหม่และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวสองแควพิษณุโลกนอกจากนั้นเองการนำเอาสินค้าโอท็อปของดีต่างๆเข้ามาอยู่ในโชว์นั้นเปรียบเสมือนกับเป็นการส่งเสริม สินค้าหัตถกรรมและสินค้าต่างๆของจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกนั้นปกติมีคนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประมาณ 4 ล้านคนครับ สร้างรายได้ให้กับจังหวัดประมาณปีละ 10,000 ล้านบาท
อื้อฮือ
ดังนั้นโชว์ชุดนี้ที่ร้อยเรียงมาทั้งเป็นการแสดงการร่ายรำและของดีเมืองโอท็อปตลอดจนดนตรีที่งดงามและมีคุณค่าอย่างดีของพิษณุโลกนั้นจัดว่าเป็นโชว์ที่ดีและส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีนะครับเพราะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
ได้เลยครับ
เอาละค่ะมาร่วมลุ้นด้วยกันกับนักแสดงทุกท่านเลยนะคะเชิญเลยค่ะโหอาจารย์วิเคราะห์อย่างละเอียดนะคะที่สำคัญวันนี้ขนของมาเยอะมาก
เชิญเลยครับ ใช่ครับ เยอะจริงๆครับพ็อปจัดเต็มจริงๆครับ
ขนของดีมาเยอะมากๆค่ะ
และที่สำคัญครับคุณครูเขาก็ใส่เป็นชุดประจำจังหวัดด้วยนะครับ เอาละครับ
น้องออกมาข้างหน้าเลยครับ
จะได้อะไรไป ชุดลายดอกปีบแหมสวยงามจริงๆครับ
ซุปเปอร์สุดปังพลัง
โอ้โห
เย้
ฮอตครับ
ยินดีด้วยครับ
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ มอบให้กับท่านผอ.เลยนะคะเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตา ม
News Update และรักสุขภาพ 360 องศาครับ
วันนี้นาฏกรรมพิษณุภัค อัตลักษณ์เมืองสองแควจากโรงเรียนพรหมพิรามวิทยาจังหวัดพิษณุโลกรับไปเลยค่ะซุปเปอร์สุดปัง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
พลังฮอตเดี๋ยวกลับมาค่ะ
พักสักครู่เดียวครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะเราจะไปอัปเดตความคืบหน้าของโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น
ครับ
9พี่ไฮไปมาด้วย
ใช่แล้วครับ ไปมาแล้วครับ
กับโครงการคิดใสไทยแลนด์สัญจรทั่วทุกภาคของประเทศค่ะ
ใช่ครับสนุกมากๆเลยครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาอัปเดตครับความเคลื่อนไหวกับโค้งสุดท้ายของการค้นหาสุดยอดเยาวชนไทยคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 9 โดยที่ผ่านมาบริษัทตราแม่ครัวจำกัดได้รวมยกทัพความสนุกสัญจรไปพบกับน้องๆทั้ง 4 ภาคครอบคลุมพื้นที่ภูเก็ตเลยเชียงใหม่นนทบุรีสมุทรปราการและกรุงเทพมหานครครับโดยภายในบูธกิจกรรมบริษัทตราแม่ครัวจำกัดได้เปิดบูธพัฒนาทักษะด้านศิลปะวัฒนธรรมอาหารไทยทั้ง 4 ภาคพร้อมเล่นเกมตอบคำถามแจกรางวัลมากมายให้น้องๆทุกคนได้อิ่มอร่อยทั่วไทยกับผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองพร้อมของที่ระลึกสุดเท่อีกด้วยเรียกได้ว่าน้องๆทุกคนในกิจกรรมคิดใสสัญจรของเราครับได้รับทั้งความสนุกสนานและความรู้รวมถึงได้รับของรางวัลกลับบ้านกันทั่วหน้าสำหรับน้องๆทางบ้านครับที่มีอายุ 13-18 ปีสนใจสามารถเข้าสมัครแข่งขันรุ่นลับสุดยอดความเป็นเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 9 และคว้าเข้าสู่วงการบันเทิงครับได้แล้วที่ www.kidsai.com ครับ
ขอขอบพระคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัดองค์กรพันธมิตรนะคะร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมและมหาวิทยาลัยทั้ง 4 แห่งก็คือมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมหาวิทยาลัยรังสิตมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำหรับทุนการศึกษาให้กับน้องๆและโอกาสที่เข้าสู่วงการบันเทิงจาก
ครับ
360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดด้วยนะคะนั่นคือคิดใสไทยแลนด์สัญจรของเราค่ะกับซีซั่น
ใช่แล้วครับ
9 ใกล้เข้ามาแล้วนะคะโดยการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลต้องปรบมือดังๆให้กับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจริงๆนะคะข้อบคุณมากๆสำหรับการสนับสนุนในครั้งนี้ค่ะปิดท้ายกับ
เย ใช่แล้วครับขอบคุณครับ
News Update นะคะเราจะไปดูเรื่องของการใช้สิทธิ์รักษา 30 บาทรักษาทุกโรคนะคะล่าสุดเลยใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาผู้ป่วยที่ป่วยเล็กน้อยที่ร้านยาคลินิกใกล้บ้าน
ครับ
2 ครั้งต่อเดือนนะคะไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะสำหรับ
อืม
หลักประกันสุขภาพนะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเกี่ยวกับการใช้บัตรทองค่ะ อย่างไรก็ตามต้องระมัดระวังการนำบัตรประชาชนไปขอรับบริการด้วยเพราะตอนนี้โอ้โหมิจฉาชีพก็เยอะนะคะ
ครับ จริงครับ
นั่นคือ News Update ของเราตอนนี้คุณปุ๊รออยู่แล้วค่ะฟิตหรือไม่ฟิตวัดกันที่อะไรนะคะ
ครับ กับไอ้นี่ครับตัววัดค่า VO2 max ครับ
โอ้โหเป็นอย่างไร
จะเป็นยังไงครับ ต้องไปติดตามได้ในรักสุขภาพ 360 องศาคร
ไปกันเลัยค่ะ
บ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
และนี่คือรักสุขภาพ
และนี่คือ
310 องศาค่
360องศาครับ
เชิญคุณปุ๊ค่ะ
ะ หลายๆคนนะคะสังเกตไหมคะว่าคนใกล้ตัวหรือว่าเพื่อนๆเรานะคะบางคนอายุเลข4ขึ้นไปนะคะบางคนก็บอกว่าทำอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยจัง
ครับ
อ๋อ
เลยขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นก็เหนื่อยแล้วแต่บางคนฟิตค่ะ
ไม่ฟิตไม่ฟิต ฮะ
ยังวิ่งกันไหวอยู่
อย่าว่าแต่อย่างง้นอย่างนี้60 70นะคะถ้าฟิตคือฟิตจริงๆร่างกายทำยังไง
ใช่ค่ะ
ครับ
ดีล่ะคะจะได้ฟิตแบบนั้น
แต่การที่บอกว่าฟิตหรือไม่ฟิตยังหนุ่มยังสาวกันอยู่ไหมเนี่ยวัดกันที่ VO2 max นั่นเองค่ะ
คืออะไรครับ
คืออะไร
ซึ่งเป็นเคล็ดลับความแก่ช้าหรือแก่เร็วนี่นะจะบอกว่าไม่ได้
ครับ
อ๋อ
วัดกันที่โบท็อกซ์นะคะแต่คำคำนี้จริงๆค่ะ VO2 max นะคะเพราะว่าตัวนี้ค่ะเป็นตัวชี้วัดทางการแพทย์เลยนะคะสามารถบอกได้ว่า
<laughs> ครับ อืม
คนไหนเนี่ยแข็งแรงจากข้างใน
ครับ
อ๋อ
นะคะตัว V นี่เลยในหน้าจอนะคะ volume หรือว่าปริมาณหรือว่าปริมาตรค่ะ
อืม
ออกซิเจนนะคะ O2 คือออกซิเจนแล้วก็ max ก็คือสูงสุดนั่นเองรวมกันแล้วก็คือความสามารถของร่างกายของเราในการใช้ออกซิเจนขณะที่ออกแรงเยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือยิ่งฟิตยิ่งแก่ช้านะคะหัวใจก็ต้องดีด้วย
ครับ ครับ
ทำยังไงดีคะวิธีการเลยค่ะสัญญาณเตือน
ค่ะ ค่ะสัญญาณเตือนของ VO Max ต่ำนะคะก็คือการเดินขึ้นบันได 1-2 ชั้นก็หอบแล้วนะคะเดินเร็วๆก็ต้องหยุดพักหลายครั้งเหนื่อยง่ายค่ะทั้งที่น้ำหนักตัวไม่ค่อยมากนะคะ
ครับ ครับ
หากปล่อยไว้นานค่ะอาจจะเกิดเป็นหลายโรคได้นะคะไม่ว่าจะ
โอ้โฮ
โรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงนะคะรวมทั้งเสี่ยงเสียชีวิตก่อนวัยอันควรด้วยเพราะฉะนั้นรู้ได้ว่าเราจะฟิตพอหรือไม่เนี่ยวัดกันได้ที่ค่า
อา ครับ
VO2 max ค่ะบางคนก็บอกว่าวัดด้วยแบบไหนถ้าใครมีนาฬิกาสมาร์ทวอชนะคะเคยเห็นพี่ปอใส่
ครับ
อื
บ่อยๆก็สามารถ
ม ใช
วัดได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็คือสังเกตความเหนื่อยของตัวเองค่ะความ
่
อ๋อ
เหนื่อยนี่นะคะมีหลายแบบนะคะก็อย่างเช่นว่าถ้าเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอชเนี่ยเขาจะมี
ครับ
1 5 10 แบบนี้แต่
ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเป็นความรู้สึกเราก็จะมีความรู้สึกว่าเวลาเราเดินขึ้นบันได
ที่บอกว่า
สบายๆหรือเปล่าหรือว่าเหนื่อยปานกลางหรือว่าเหนื่อยสุดๆเลยพูดไม่ได้เลยแบบนี้เป็นต้นหรือว่าตอนออกกำลังกายก็เหนื่อยหนักมากๆ
อา โอ้โฮ
เพราะ
ครับ
แบบนี้
ฉะนั้นเราต้องมาดูแลสุขภาพเปลี่ยนจากเหนื่อยง่ายให้เป็นคนที่ปอดแข็งแรงแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ฟิตกันนะคะนั่นคือรักสุขภาพ360องศาในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับ โอ้โห
เราย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เราต้องมาฟิตกันนะฮะ
ระดับความเหนื่อยเนี่ยเขาบอกว่าระดับ 6-7 เนี่ยพูดได้สั้นๆ ก็ต้องหยุดหายใจบ่อยๆ ด้วยมันเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นหน้า
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
จอตอนนี้เตือนทุกท่านอยู่นะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะ
ที่สำคัญ
เราก็ต้องเปลี่ยนจากคนที่เหนื่อยง่ายมาเป็นคนที่มีหัวใจ แล้วก็ปอดแข็งแรงสมองสดชื่นกันนะคะอายุจะได้ยืนยาวไปอีกหลายปี
ครับ
เพราะว่า VO2 Max เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่คือคุณภาพชีวิตที่เราสร้างเองได้ทุกวันขอบคุณนะคะ
ใช่แล้วครับ
ข้อมูลนี้จากวารสารหัวใจและหลอดเลือดนานาชาติค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ค่ะ นั่นคือรักสุขภาพของเราและตอนนี้อยู่กับโรงเรียนพรหมพิรามวิทยาจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ทุกคนเก่งมาก ๆ รับไปเลยค่ะซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเย้
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต เย้ และกลับมาติดตามรายการ 360 องศานิวโชว์ได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาครับ ทางช่อง 9 กด 30 กับรายการ 360 องศานิวโชว์สวัสดีครับ
360 องศานิวโชว์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย